สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ Podcast HR Talk กับผมประคัลภ์ ปัณฑพลังกูรอีกครั้งนะครับ เรื่องราวของการสัมภาษณ์ผู้สมัคร ท่านผู้ฟังคิดว่ามันควรจะเป็นหน้าที่ของใครครับ ปกติเวลาที่เราสรรหาคัดเลือกถูกไหมฮะ มันก็จะมีขั้นตอนในการที่จะต้องสัมภาษณ์ผู้สมัครงานที่เข้ามาสมัครงานกับบริษัทของเรา การสัมภาษณ์ตรงนี้ มันเป็นหน้าที่ของ HR ฝ่ายเดียวใช่หรือไม่ บางคนก็บอกว่าเนี่ยก็เป็นหน้าที่ของ HR เลย เพราะว่า HR ถูกจ้างมาเพื่อทำการนี้โดยเฉพาะไม่ใช่หรือ แต่ถ้าเรามาดูขั้นตอนในการสรรหาคัดเลือกของบริษัททั่วๆไปนะครับซึ่งเป็นขั้นตอนมาตรฐานเนี่ยนะครับ ปกติก็มักจะเริ่มจากที่ผู้สมัครเนี่ยส่งใบสมัครเข้ามานะครับ ในปัจจุบันอาจจะมีการเรียกว่า portfolio อะไรก็แล้วแต่นะครับ ก็จะเป็นเรื่องของการส่งข้อมูลเข้ามาให้กับทางบริษัทเพื่อพิจารณา ทางบริษัทเองโดยฝ่ายบุคคล ก็จะหยิบเอา ตัวมาตรฐานตำแหน่งงานนะฮะอาจจะมาจากตัว job description นะฮะก็เอามาดูกันว่า job ที่เราต้องการจะรับสมัครอยู่เนี่ยคุณสมบัติของคนที่เราต้องการเนี่ยการศึกษาเป็นยังไงประสบการณ์เท่าไหร่ต้องผ่านอะไรมาบ้างนะฮะจะต้องมีความรู้ความสามารถพิเศษในเรื่องอะไร พอพิจารณาตรงนี้ชัดเจนแล้วเราก็เปิดโปรไฟล์ของผู้สมัครแต่ละคน แล้วเราก็ <coughs> ทำการเปรียบเทียบ นะฮะโปรไฟล์ของผู้สมัครกับมาตรฐานของตำแหน่งงาน บางบริษัทนี่ถึงกับ ตีตารางเปรียบเทียบกันเลยนะครับ ก็คือไล่กันไปทีละข้อ แล้วก็ให้คะแนนไปกันทีละหัวข้อเลยตั้งแต่ การศึกษาของผู้สมัครคนที่ 1 คนที่ 2 คนที่ 3 ไล่ไปใครการศึกษาตรงเป๊ะกับมาตรฐานกำหนดตำแหน่งงานนะหรือใน job description เนี่ยก็จะได้คะแนนเต็ม 10 ไป ใครประสบการณ์ตรงเป๊ะก็ได้คะแนนเต็ม 10 ไป ใครไม่ตรงก็ลดหลั่นกันลงไปนะตรงนี้ก็จะเป็นการให้คะแนนเพื่อที่จะพิจารณาดูว่าผู้สมัครคนไหนที่มีคุณสมบัติตรงตามตัวมาตรฐานที่เราต้องการมากที่สุด หลังจากที่เราคัดได้แล้วนี่คือรอบแรกนะฮะรอบที่ 2 ก็คือหลังจากที่เราคัดจำนวนได้ส่วนหนึ่งละ <coughs> เราก็จะทำการนัดผู้สมัครเหล่านี้ครับเพื่อเข้ามาสัมภาษณ์ การสัมภาษณ์โดยปกติในบ้านเราก็มักจะถูกแบ่งเป็น 2 รอบ รอบแรกก็คือสัมภาษณ์โดยฝ่ายบุคคลนี่แหละครับ เพื่อที่จะดูเรื่องของความเหมาะสมว่าผู้สมัครแต่ละคนเนี่ย มีความเหมาะสมกับองค์กรสักแค่ไหนนะครับ ความคิดทัศนคติ วิธีการทำงานประสบการณ์ที่ผ่านมา มันสอดคล้องกับวัฒนธรรมขององค์กรที่นี่มากน้อยเพียงใด อันนี้คือ HR จะเป็นคนช่วยดูให้นะครับ พอหลังจากที่ HR ช่วยกรองไปแล้วอีกรอบหนึ่ง มันก็จะมีการสัมภาษณ์รอบที่ 2 ซึ่งรอบที่2เนี่ยครับ เราจะต้องให้ Line Manager นะครับ ก็คือเป็นปกติส่วนใหญ่ของทุกบริษัทเลย จะต้องให้ Line Manager ซึ่งก็คือหัวหน้าหรือผู้จัดการของพนักงานคนที่เรากำลังจะรับเข้ามานี่แหละ เข้ามาสัมภาษณ์กลุ่มผู้สมัครเนี่ยแหละครับว่าใคร ที่น่าจะเหมาะสมที่สุด ก็คือให้ Line Manager เนี่ยช่วยเข้ามาคัดเลือกอีกทีหนึ่งเพราะว่าเขาต้องการใช้คนเนี่ยเพราะฉะนั้นเขาต้องเป็นคนเลือกส่วนหนึ่งด้วยเหมือนกัน HR เลือกแล้วนะเหมาะกับองค์กร หลังจากนั้นแล้วฝ่ายเขาจะต้องมาเลือกว่าคนคนไหนเนี่ยที่เหมาะกับหน่วยงานของเขามากที่สุด นะครับซึ่งไอ้ตรงเนี้ยแหละฮะการสัมภาษณ์รอบ 2 ตรงเนี้ย ส่วนใหญ่ก็คือจะให้ผู้จัดการสายงาน ซึ่งก็อาจจะแล้วแต่บางบริษัทก็จะให้ Director ซึ่งเป็นระดับอำนวยการ บริษัทก็จะเป็นผู้จัดการ บางบริษัทก็บอกใครก็ได้นะครับหัวหน้างานใครก็ได้อาจช่วยมาสัมภาษณ์หน่อย ซึ่งตรงนี้แค่การคัดเลือกคนที่จะมาสัมภาษณ์ผู้สมัครเนี่ยตรงนี้ก็มีประเด็นแล้วนะครับ เราคงไม่ควรจะเอาใครก็ได้ที่เข้ามานั่งสัมภาษณ์นะฮะขนาดว่าบางบริษัทเนี่ยกำหนดไว้เลยนะครับ ต้องเป็นระดับ Manager เท่านั้นถึงจะต้องเข้ามาสัมภาษณ์ผู้สมัครที่กำลังจะเลือกเข้าหน่วยงานตัวเองเนี่ย ผมสังเกตหลายบริษัทนะฮะที่ได้เข้าไปช่วยทางฝ่ายบุคคลเนี่ยเวลาเห็น Manager สัมภาษณ์เขาก็จะมีลักษณะการสัมภาษณ์แบบนี้นะคือประเด็นแบบแรกก็คือเข้ามาแล้วก็นั่งคุยกันเป็นพิธี เหมือนกับว่าการสัมภาษณ์มันเป็นอะไรที่ HR บังคับให้ทำอ่ะก็มานั่งคุยคุยเป็นพิธีมันคำถามที่ออกมาก็จะเป็นลักษณะการถามไปเรื่อยๆ บ้านอยู่ไหน อายุเท่าไหร่เรียนที่ไหนมา ตอนเรียนทำกิจกรรมอะไรบ้าง ประสบการณ์ที่เก่าคืออะไร คือคิดอะไรได้ก็ถามตอนนั้นเลย ไม่มีการกำหนดโครงสร้างคำถามมาก่อนล่วงหน้า ไม่มีการพิจารณาเลยว่าหน่วยงานตัวเอง จะต้องมี functional competency อะไร และจะต้องถามเพื่อซักให้ได้ว่าเขาเหมาะกับเราหรือไม่ ไม่มีการเตรียมการตรงนี้เลยนะครับ นัดเมื่อไหร่สัมภาษณ์ก็โผล่เข้ามาแล้วก็ถามไปเรื่อย พอสัมภาษณ์จบทางเราก็จะเริ่มถามละว่าสนใจคนไหนจะเลือกใคร นะครับเขาก็ตอบมาได้ว่าเนี่ยผมจะเลือกคนนั้นคนนี้ นะทาง HR ก็ถามต่อว่าด้วยเหตุผลอะไร ส่วนหนึ่งเนี่ยที่ผมเจอมาเองที่เรานั่งฟังกันในที่ประชุมนะครับ เหตุผลลึกๆแล้วก็คือใช้ความชอบและความไม่ชอบส่วนตัวของผู้จัดการเนี่ยเป็นตัวตัดสินเลย พอถามเข้าว่าทำไมถึงเลือกคนนี้เพราะชอบทำไมถึงชอบมีเหตุผลไหมตัวผู้จัดการก็จะเริ่มนึกย้อนกลับไปหาประเด็นที่ ผู้สมัครตอบแล้วถูกใจ หาประเด็นที่ผู้สมัครตอบแล้วมีความรู้สึกว่าเนี่ยมันใช่เลย นะครับคือแทนที่จะมีการเตรียมการล่วงหน้าแล้วก็จด หรืออาจจะเป็นดึงประเด็นเอาไว้นะฮะว่าประเด็นแบบนี้แหละที่เราเลือกกลับกลายเป็นว่าต้องนึกย้อนกลับไปว่าเอ๊ะผู้สมัครพูดอะไรนะเลยทำให้เราเลือก แบบนี้มันคือตีความตามความชอบก่อน หลังจากนั้นค่อยหาเหตุผลมาเสียบ เพื่อเราบอกว่าเพื่อเป็นการมั่นใจว่าเราจะเลือกคนนี้เพราะเหตุนี้นะครับ บางคนก็สัมภาษณ์เสร็จนะฮะถามว่าทำไมเลือกคนนี้เขาก็ตอบด้วยความรู้สึกค่อนข้างเยอะทีเดียว ว่าเรารู้สึกว่าเขาเป็นคนดี ผมรู้สึกว่าเขา nice นะฮะผมรู้สึกว่าเขามีความรับผิดชอบ คือไอ้รู้สึกเนี่ยรู้สึกได้ แต่ว่าไอ้ความรู้สึกพวกนี้มันจะต้องมีเหตุผล มีหลักฐานบางอย่างรองรับด้วยเหมือนกัน หลักฐานพวกนี้ก็คือข้อความบางอย่างนะครับที่ผู้สมัครพูดออกมา ซึ่งเราจะได้หลักฐานหรือเราจะได้ข้อเท็จจริงตรงนี้ได้ก็ต่อเมื่อคนสัมภาษณ์ต้องรู้จักวิธีการตั้งคำถาม นะตั้งคำถามยังไงเพื่อให้ได้ประเด็นที่เราต้องการเราอยากรู้ว่าทัศนคติของเขาที่มีต่อการทำงานที่ต้องบริการลูกค้าเนี่ยเป็นยังไงเราคงต้องดึงชุดคำถามออกมาก่อนนะครับและไอ้ชุดคำถามพวกนี้ทางที่ดีคือตัว Line Manager เองจะต้องรู้จักที่จะสร้างชุดคำถามเหล่านี้เกิดให้มันเกิดขึ้นให้ได้เพราะบางที HR เองเราไม่ทราบรายละเอียดลึกๆในการทำงานของแต่ละฝ่าย ไม่รู้ว่าลึกๆแล้วแต่ละฝ่ายเขามีปัญหาอะไรเกิดขึ้นภายในกันบ้าง ดังนั้นถ้าจะให้ HR ตั้งคำถามเพื่อถามเนี่ยผมว่ามันค่อนข้างจะกลายเป็นคำถามแบบกว้างๆมากกว่า ดังนั้นถ้า Line Manager ไม่รู้ว่าจะตั้งคำถามยังไงเราอาจจะขอคำปรึกษาจากฝ่ายบุคคลได้เพียงแต่ว่าประเด็นในการถามหรือตัวอย่างในการที่จะถามผู้สมัครเนี่ยคงต้องเป็นประเด็นแล้วก็เป็นตัวอย่างจากตัว Line Manager ที่เคยประสบกับการทำงานในฝ่ายของตัวเองนะครับเราถึงจะได้ชุดคำถามเพื่อดึงเอาคุณสมบัติเอาดึงเอา วิธีการคิดดึงเอาทัศนคติของผู้สมัครออกมาให้ได้ชัดเจนที่สุด นะฮะผมยังเคยเห็นเลยนะครับว่าผู้จัดการบางคนที่มาสัมภาษณ์เนี่ยก็คุยเล่นกันมากเกินไปคือผู้จัดการคนนี้เขาคิดอยู่อย่างหนึ่งว่าถ้าเขาเป็นคนที่คุยเล่นสนุกสนานผู้สมัครอาจจะชอบนะครับแต่จริงๆแล้วพอถึงเวลาเอาเขาจริงๆมันกลับกลายเป็นตรงกันข้าม คือพอสัมภาษณ์จบนะผู้สมัครหรือผู้จัดการคนนี้เขาบอกเอาคนนี้ นะซึ่ง HR ก็เห็นด้วยนะครับเราคุยกันในที่ประชุมเรียบร้อยแล้วว่าเราเอาคนนี้เพราะอะไร แต่พอ HR โทรไปหาผู้สมัครว่าเรารับคุณแล้วนะ ให้มาเริ่มงานวันไหนยังไงแบบไหน ใช่ไหมครับผู้สมัครตอบกลับมาว่า ผมไม่เลือกที่นี่แล้ว นะ HR ก็ถามว่าอ้าวทำไมล่ะเหตุผลอะไรทำไมไม่เลือกเมื่อกี้นี้ตอนคุยกันยังดูดีอยู่เลย ผู้สมัครตอบกลับมาว่า คนสัมภาษณ์รอบที่2เนี่ยนี่คือนายในอนาคตคืออนาคตก็จะเข้ามาเนี่ยคนที่เป็นหัวหน้าเขาใช่ไหม HR บอกว่าใช่ ผู้สมัครก็สวนกลับมาทันทีว่าถ้าให้คนนี้เป็นหัวหน้าเขาเขาไม่อยากทำงานด้วยเพราะว่าเขารู้สึกว่า เข้ามาสัมภาษณ์อะไรก็ไม่รู้ไร้สาระนะครับแทนที่จะคุย ที่อื่นเขาสัมภาษณ์กันเป็นทางการนะฮะเป็นการเป็นงานมากแต่นี่คือคุยเล่นไปเรื่อยๆเขาก็เลยรู้สึกว่าคนแบบเนี้ยเหรอที่จะมาเป็นหัวหน้าเขา เลยตัดสินใจว่าไม่มาทำงานที่นี่ดีกว่า เห็นไหมฮะ มันมีผลกระทบหนักกว่าไม่ใช่แค่การสัมภาษณ์แล้วการคัดเลือกนะครับเราเลือกเขาแล้วเขาก็เลือกเราด้วยผู้สมัครก็เลือกเราด้วยจากคนที่มาสัมภาษณ์ นะครับซึ่งสุดท้ายถ้าเกิดเคสอย่างนี้มากขึ้นเรื่อยๆองค์กรเราก็จะสูญเสียโอกาสที่จะได้คนดีมีฝีมือเข้ามาทำงานนะครับแค่เพียงว่าเราไม่ได้ฝึกฝนไม่ได้อบรมหรือไม่ได้พัฒนา manager ที่ต้องทำหน้าที่สัมภาษณ์ผู้สมัคร จริงๆแล้วหลายท่านอาจจะคิดว่าการสัมภาษณ์เนี่ย มันไม่ยากอะไร เอาจริงๆก็คือไม่ยากอะครับมันเป็นการพูดคุยกันแต่ความยากของมันก็คือจะทำยังไงให้การคุยกันในครั้งนั้นเนี่ยมันได้คำตอบ กับสิ่งที่เรากำลังหาอยู่ ก็คือผู้สมัครคนไหนเหมาะที่สุดแล้วแบบไหนที่เหมาะที่สุดเราก็ต้องตั้งโจทย์ให้ชัดว่าคนแบบไหนล่ะเราต้องการคนยังไงแบบไหนต้องเขียนให้ชัดเลยหลังจากนั้นถึงจะดึงออกมาเป็นชุดคำถามถูกไหมครับจะถามประสบการณ์ถามอะไรก็แล้วแต่มันก็จะออกมาเป็นคำถามที่สอดคล้องกับสิ่งที่เราต้องการคนคนนั้น นอกจากการสัมภาษณ์แล้วการวิเคราะห์ผู้สมัคร ก็สำคัญอีกเรื่องหนึ่ง บางครั้ง Line Manager ใช้อาศัยความชอบส่วนตัวซึ่งจริงๆแล้วมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ดังนั้นคนสัมภาษณ์นอกจากสัมภาษณ์เป็นแสดงออกซึ่งพฤติกรรมที่เหมาะสมคำถามดีมีเหตุมีผลสร้างความประทับใจให้กับผู้สมัครได้นอกจากนั้นแล้วเขาเองจะต้องเป็นคนที่สามารถวิเคราะห์ คนแต่ละคนให้ออกว่าแต่ละคนเนี่ยมันสอดคล้องไหมกับคุณสมบัติที่เราต้องการ ถ้าท่านสังเกตบริษัทยักษ์ใหญ่ในโลกเลยนะครับที่อยู่ฝั่งทางอเมริกาเนี่ยไม่ว่าจะเป็น Google นะ Apple เนี่ย บริษัทเหล่านี้เวลาเขาคัดเลือกคนเนี่ยไม่ใช่แค่ HR เป็นคนเลือก Line Manager ผู้บริหารระดับสูงหลายท่านทีเดียวที่ต้องเข้ามามีส่วนในการคัดเลือกแล้วกลุ่มคนกลุ่มนี้เขาจะต้องได้รับการ Certify บางอย่างจากบริษัทนะครับว่าเป็นคนที่สามารถจะสัมภาษณ์ได้ตามมาตรฐานของบริษัทเป็นคนที่สามารถที่จะวิเคราะห์แล้วก็ตัดสินมองคนออกว่าคนไหนเหมาะหรือไม่เหมาะกับวัฒนธรรมการทำงานของที่นี่ เขาถึงจะยอมให้คนเหล่านี้เข้ามาเลือกคนเข้าทำงานในบริษัทเขา เห็นไหมฮะนี่คือความสำคัญของการคัดเลือก นะโดยวิธีการสัมภาษณ์ซึ่งจริงๆแล้วสุดท้ายนะครับมันไม่ได้อยู่แค่เพียงว่าความรู้สึกชอบไม่ชอบแล้วก็เลือกเข้ามาเพราะนี่คืออนาคตของบริษัทเราเลยถูกไหมครับก็ฝากประเด็นวันนี้ไว้เท่านี้นะครับพบกันในครั้งหน้านะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ